เผยข้อมูล Huawei Mate ห้าสิบ Series อาจใช้ชิป Snapdragon แปดเก้าแปด ตัวใหม่ล่าสุด ไม่รองรับ ห้าจี พร้อมหน้าจอ LTPO หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับค่า Refresh Rate ได้อย่างละเอียด เตรียมเปิดตัวปีหน้าล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมรุ่นใหม่จากทางหัวเว่ย อย่าง Huawei Mate ห้าสิบ Series เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ อาจมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ด้วยการมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าแปด ตัวใหม่ล่าสุด จากทาง Qualcomm ก็เป็นได้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยออกมาจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากประเทศจีนรายหนึ่งครับ ซึ่งอ้างว่า Huawei Mate ห้าสิบ Series จะมีการเปิดตัวให้เห็นภายในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง โดยคาดว่าน่าจะเปิดตัวให้เห็นในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับ โดยมาพร้อมกับจุดเด่นด้านการใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าแปด ที่ผลิตโดย Samsung บนสถาปัตยกรรมระดับ สี่ นาโนเมตร แต่จะไม่รองรับการเชื่อมต่อเบอร์ข่าย ห้าจี จากนี้ยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ LTPO Display ที่สามารถปรับค่า Refresh Rate ได้อย่างละเอียดตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เอาละครับ ในตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลด้านราคาวางจำหน่ายถูกเผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ